สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเครื่องกดน้ำหวาน Crathco รุ่น สี่ โถนะครับ ขนาด เก้า ลิตรนะครับ ของ ยู เอส นะครับ ขณะนี้กำลัง test เครื่อง นะครับ ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่ส่งท่านลูกค้า ทางสายอีสานนะครับ พอดีลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ แบบรีบด่วนนะครับ เราก็ จัดการ test ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่ส่ง แล้วเราก็จัดแบบรีบด่วนเหมือนกันนะครับ สนองความต้องการของท่านลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับ ซึ่งเราจะถ่ายคลิปวิดีโอการทำงานของเครื่องทุกครั้ง serial เครื่อง ไปให้ลูกค้ารับทราบทุกขั้นตอนนะครับ แม้จะอยู่ไกลกันนะครับ แต่เราก็ ส่งรายละเอียดคลิปการทำงานของเครื่อง ทุกอย่างให้ลูกค้าทราบทุกขั้นตอนนะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องสวยงามครับ ความเย็นนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ ห้า องศานะครับ นี่เลยนะครับ ความเย็นมันนะครับ เครื่องนี้มันจะทำงานตัดต่อตัดต่อเองโดยอัตโนมัตินะครับ เรามีหน้าที่เติมน้ำ อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ การดูแลรักษาของเครื่องก็ไม่ยากนะครับ ทุกอย่างมีอะไร ไว้บริการท่านทุกชิ้นนะครับ เราก็ยินดีบริการนะครับ ทั้งงานขายงานเช่างานซ่อม แล้วก็จำหน่ายอะไหล่ทุกชิ้น ทั้งเครื่องกดน้ำหวานเครื่อง Slurpee นะครับ แล้วก็รับซ่อมด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ลอง เข้ามาปรึกษาได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Moncoolmart ดอท คอม นะครับ หรือ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง สาม สี่ สาม นะครับ หรือแฟนเพจก็เครื่องกดน้ำหวาน Moncoolmart นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ นี่เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง สาม สี่ สาม ตามนี้เลยนะครับ ลองปรึกษาก่อนก็ได้ครับ อาลุงอะไรเรามีพร้อมเสร็จสรรพทุกอย่างนะครับ ลองเข้ามานะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ เครื่องสวยงามนะครับ ชุดอุปกรณ์โถใหม่เลยนะครับ เครื่อง Modify ขึ้นใหม่นะครับ ทุกอย่างเหมือนสแตนเลส เกรดสามศูนย์สี่นะครับ ของแท้นะครับ ยี่ห้อ Crathco นะครับ ที่ วางทั่วโลกนะครับ ในเซเว่นนะครับ ลองดูนะครับ นี่การทำงานของเครื่องท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาดูนะครับ เรายินดีบริการนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ที่ติดตามและดูเรานะครับ สวัสดีครับ